ใครที่กลับมาเล่นแล้วไม่มีของนะครับ ตอนนี้ทางผมก็รับทำกิจกรรม ห้าหมื่น คิวอยู่นะ ของก็ได้ตามในรูปเลยครับ พอเอาไปลง พี วี อี ได้แน่นอน แล้วถ้าหากยศไม่สูงเนี่ย ทางผมก็มีบริการปั๊มยศให้นะครับผม ถ้าสนใจยังไงก็สามารถ inbox Fanpage มาได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับ ผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ กังฟูครับ คลิปนี้นะครับผมก็มากับปืน Shark Water Gun นะครับ หรือว่าปืนฉลามของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาลุยกันอยู่ในด่านมัมมี่นะครับ ปืนตัวนี้ผมไม่เคยเอามายิงมัมมี่ด้วยคนชมนะครับ แต่ว่าก็ไม่รู้มันจะแรงไหมแต่ลองดูแล้วกันนะครับ โอ้ยมีปะอุ้ย โอเค โอ้ยมีตัวหนึ่ง เฮ้ย ไอ้เหี้ย ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น เออขอมีชีวิตรอดกันได้ไหมขอยิงสักตัวหนึ่งก่อนตายอะไรเงี้ย <laughs> เปิดบินมาตายเลยนี่ผมทำใจไม่ได้จริงๆนะครับ โอเคครับ ห้องนี้ไม่โนอะไรเลยนะครับ ใครอยากเล่นอะไรก็จัดเลยนะผมก็ขออนุญาตล่าแล้วกันนะครับ เพราะถ้าไม่ล่าเนี่ยมันก็จะอยู่ไม่ได้ครับทุกคนครับ มันก็จะไม่ได้ยิงนะครับทุกคนครับ มีไหมเนี่ยดูข้างหลังกัน เฮ้ย มามอบ มามอบกู ขอยิง อย่าลัดกู โอเคเสียวพวกปืนบอมเหมือนกันตรงนู้นตรงนู้นสองตัวผมไม่ไปแล้วกัน มีตัวดูดด้วยใครจะไปก็ไปเถอะนะครับ โอเคครับ ผ่านกล่องกระสุนก็ต้องเก็บนะครับทุกคนครับ ไปเลยครับผม โอ้ย เฮ้ยเพื่อนจะโดนวะ ยิงช่วยเพื่อนกัน นี่ครับ มีตัวยืนฟรีตรงนั้นตัวหนึ่งครับ มาเดมาเด เออ มาเดมาเดมาเดขึ้นมาเดครับ โอเค เอาตัวนี้แล้วกัน เหมือนมีตัวยืนฟรีตรงนี้นะครับ ตัวหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยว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 เห็นจ้า เห็นนะจ้า ไม่เห็น ไม่ใช่ไม่เห็นนะ เห็นนะ เห็นนะ เอาแต่ครับ สวยครับ ได้มาสองคิวแล้วครับ ตอนนี้ไม่ค่อยดุเลยอ่ะ อุ้ย เอาเหี้ย หา <laughs> อะไรวะ ไอ้วิ่งผ่านตัวล่องหน โดนตบปุ๊บตายห่าเลย What the fuck อะไรกันครับนี่ เพิ่งบ่นไปเองนะครับว่ามัมมี่ไม่ค่อยดุจะโดนเลยกู เฮ้ย ตายเลยกู นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตไล่ตบคนสักครู่แล้วกันนะครับทุกคน แตกไปหนึ่งครับ เฮ้ย ไม่โดนได้ไง ได้ไปหนึ่งตัวแล้วครับ ที่เหลือต้องฝากเพื่อนด้วยแล้ว เฮ้ย มีตัวดูดนะ โอ้โห ดูยังสวยเลย แต่วิ่งเข้าไปตบไม่ทันแน่เลย โอเคโอเคโอเค ระวัง โอ้โห ต้องรอดูดครับทุกคน ตัวดูดมันจะเกิดมาอีกรอบปะวะ โอเคครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่ไงโดนไปดิมึง พิวนักนะ โดนไปดิครับ รออะไรอ่ะ สวย เดี๋ยวหาที่เหลือกันนะ นี่เหลืออยู่บนหอนะครับ โอเค ขึ้นไปดิพี่ รออะไรครับ วิ่งไปเลย เฮ้ย จุก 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 ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ มาดิ เฮ้ย ไม่โดน ไอ้เหี้ย อุตส่าห์เล็งอย่างดีเลย <laughs> ไม่โดนได้ไงวะ ไปครับ โดนไปดิครับ วันนี้เต็มเต็มครับผม สวยครับ แจ่มมากนะครับ ไป เรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ผมก็จะถ่ายประมาณสักสิบห้านาทีอะไรประมาณนี้นะครับ อืม ก็อยู่ที่ว่าห้องมันจะยับขนาดไหนนะครับ ถ้าห้องมันยับเยอะแล้วแบบของมันแบบ เชี่ยจนผมเล่นไม่ได้ผมก็จะไม่เล่นนะครับ คือแบบเพราะไม่ใช่เพราะว่าอะไรนะ ของมันโกงเกินนะ แล้วปืนตัวนี้บางทีอาจจะไม่ได้ยิงนะครับ รีบขึ้นแล้วพี่ มีปะวะ ไม่มีนะ โอเค สวยครับ มา เฮ้ย มาแล้ว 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 โอ้ย เชี่ยใจเย็นพี่ เกือบแตก หืม มาดิ มาดิ ผมต้าน ผมต้าน โอเค ผมล่าเลยแล้วกันนะครับ นี่ผมต้องล่าครับ อยู่นี่ อยู่นี่ มันอยู่นี่ ขอได้ไหม ขอได้ไหมตัวเนี้ย ขอเถอะนะ มีผมตั้งนาน กูขอแล้วกัน กูล่าเลยแล้วกัน นี่ไง ตอนนี้มันกลัวผมแล้วครับตอนนี้ ต้องเอาปืนยิง โอเค สวยครับ อืม เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันฟรีวะเนี่ย เฮีย ระแวงอยู่นะครับทุกคน โอเค อุ้ย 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 ข้างบน ข้างบนมา ข้างบนมา ถอยก่อน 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 มาเลยครับ มาเลยครับ โอ้โห สองตัวเลยเหรอวะ เจนนะพี่ เจนนะ มาเลย พกต้านครับ ไหวอยู่ครับผม ไหวอยู่ครับ อะไรจ๊ะ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ ไม่ตายสักทีวะ <laughs> ถอยแล้วกัน ถอยแล้วกัน นี่ครับ เก็บกระสุนแป๊บนึง เอา อยากลองเหรอ อยากลองเหรอครับ มาดิ อยากลองก็มาดิ ตายไหมวะ ตายหน่อยดิ ถึกจัง บักโล่ปะเนี่ย เออ ตายแล้วครับ สวยครับ ยิงเป็นแม็กเลยนะ แม่งไม่ตายผมสักทีวะ ตัวข้างในนี้คือแตกไปแล้ว เรียบร้อย แถวนี้มีมัมมี่ป่าวะ แถวนี้ไม่มีมัมมี่เลยอะทุกคน อืม <laughs> ผมว่าอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวมัมมี่มันก็ออกแล้วนะครับ เริ่มแบบว่าทนแรงกดดันไม่ไหว ทุกคนมันล่าดีอย่างบ้าเลยฮะ โอเคครับ เหลืออยู่สี่ตัวนะครับ สี่ห้าตัวตอนนี้ แอบไปไหนของมันวะ โอเค ของเกรียนแม่งอย่างเยอะทั้งมีดมงมีดหมูอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับทุกคน ไปฝั่งนู้นครับ ไม่มีแล้ว สามสิบวิครับ เอาละครับ นี่แหละครับ คนล่ามัมมี่ของจริง นะครับผม หอมีปะวะ ไม่รู้ ขอรีโหลดกระสุนให้พร้อมกัน หลังเข้าแล้วพี่ หลังเข้าแล้วพี่ ไป เอามัน เออ อุตส่าห์ยิงดันไปให้ แตกแล้ว <laughs> โอเคครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปดิ ล่าดิครับ รออะไรอะ ไปแล้ววะ ปึ๊บ โอเค หมดห้องครับ เรียบร้อยครับ จบเจ้าไม่เล่าหรือเลยทีนี้ นะครับ อะไรมันจะขนาดนั้นวะน่า แล้วแบบผมเห็นบางคนเนี่ยเพิ่งกลับมาเล่นใหม่ด้วย ดูยศดิ เขาจะรู้สึกยังไงวะ ถ้าเจอเกมในสภาพแบบนี้นะครับ อ่า ใครที่อยากกลับมาเล่นใหม่ก็แบบว่าไม่มีของเงี้ยก็ต้องหาห้องที่มันไม่โนแล้วกันนะครับ อาจจะเล่นยากหน่อยนะ ถ้าแบบว่า ต้องหาห้องโนดิ ไม่ใช่ห้องไม่โน หาห้องโนเล่นเอานะครับ ห้องที่แบบมันมีของมันก็จะเล่นแบบบ้าเลยครับ ก็จะเล่นยากนิดนึงนะ โอเคครับ อันนี้ใครเป็น เอ่อ มีอยู่กี่ตัว ที่หนึ่งเป็น ผมว่าที่หนึ่งจะดุนะ โอเคครับ โอ้ยเฮียโดนมัมมี่โดนมัมมี่สัตว์ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน นี่ไงโดนระเบิดไปดิ เรียบร้อย มาดิครับ มาดิครับ แตกไหม เฮ้ย เดี๋ยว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  หลังติด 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 สวย ตายไปครับ เฮ้ย โอ้ย อะไรอะ ปิงเหรอ ทำไมตัวมันบาบาวะ เป็นที่เน็ตผมหรือว่าเป็นที่อะไร น่าจะเป็นที่เน็ตเขานะครับ ปึ๊บปึ๊บ อย่าให้มันมีมีที่ยืนครับ โอ้ยเหี้ยเกิดอะไรตรงนี้อะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว มาดิ เอ้ยเอ้ย มาดิครับ มาดิครับ เอามีดฟันแม่งเลย เดี๋ยว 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 <laughs> แตกไปครับ สวยครับ easy ครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ออกไปแล้วครับผม <laughs> มันมีออกไปแล้วหนึ่งตัว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหย <laughs> จะไปจูบกับมัมมี่แล้วครับเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ มีตัวล่องหนปะวะ ใช่ปะเอาแตกไปแล้วหนึ่งนี่ไง ไม่โดนตัวล่องหนตบแตกไปแล้ว โอเคครับ ตอนนี้พยากรณ์ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ทรัพยากรมัมมี่ก็เพิ่มขึ้นมาหนึ่งคนนะครับ เอาเอาเอา เอาเลย เอาล่วงไปดิพี่ ล่วงไปไหนพี่ อุ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย โอ้โห ล่องหนตรงนี้มีตัวหนึ่งได้ไงวะ อุ้ย ไปนู่น ปะ อุ้ย อะไรครับ โอ้โหหลังก็เข้าหน้าก็มี เยอะจัด <coughs> เยอะจัดประหลัดบอก โดด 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 จะรอดไหมเนี่ยกู ไปนู่นก่อน ไม่ต้องตามมา ไม่ต้องตามมา ไปติด โอ้โห แตก ไอ้เหี้ยติดปุ๊บแตกปั๊บเลย นะครับ จบจัดเลยนะครับ ตัวนี้ <laughs> ไป ขึ้นเลยครับ ขึ้นหอดีกว่านะครับ ไม่อยู่มัมมี่แม่งก็แบบไล่ตบคนแล้ววะ ตอนแรกผมเห็นยังติ่มไปเลยนะ ครับ เฮ้ยโดนปะวะ โอ้มันไม่โดน ปึ๊บปึ๊บ แตก กูแตก เหลือหกวิครับ ปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ จริงๆก็อยากลองเป็นมัมมี่ทุกคนชมเป็นสตาร์หนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นมัมมี่เนี่ยผมจะลองไล่ตบคนให้ทุกคนดูนะ มาดูกันดีกว่ามันจะจบไวอะไรอย่างงี้ไหมนะครับ อืม เรามาดูแบบว่าเป็นฝั่งเรา เราแล้วยิงมัมมี่มันก็จะดูหดหู่นิดนึงนะ นะครับ แต่ถ้ามัมมี่เล่นเป็นอ่ะ มันก็สนุกอยู่นะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเคครับ ผมเป็นจริงด้วยเฮียนี่ไงกูว่าแล้วก็ต้องเป็น สวัสดีครับ ไม่โดน เฮ้ย ไม่โดน เดี๋ยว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  ฟันไม่โดนได้ไงวะ เดี๋ยวผมไปหาตบตรงอื่นกันแล้วกัน บนหอนี่ตบยากมากครับ ไม่ติดอะไรวะใช่ ติดเพื่อนอีก นี่ไง เฮดช็อต ไป สวยครับ โดดมา แตก กูเนี่ยแตก <laughs> เออ แตก ต้องงี้ดิวะ กองทัพมัมมี่เอาหน่อยเว้ย เอ้ย ไม่โดน มีดูดไหมอะ ดูดมันได้ไหม จีจี น่ะ ดูดมันได้ปะ ดูดมันได้ปะ โอ้ เชี่ย มันไม่ดูดแล้วเพื่อน เมื่อกี้มีตัวดูดไปมองหน้ามันเฉยเลยนะครับ มันไม่ยอมดูดเลยใช่ ถ้าดูดผมน่าจะได้คิวฟรีแหละ ไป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  นี่ครับ โอ้บนหออย่างเยอะเลยเชี่ยขึ้นยังไงวะ ตรงๆคือมันขึ้นยากมากนะครับ มีทั้ง จี จี มีทั้งอะไรเนี่ยนะครับ ผมไม่สามารถขึ้นได้จริงๆนะ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองฝืนสขายในสักชีวิตหนึ่งขึ้นไปแล้วกันนะครับ มา โอ้โห เนี่ย คือแค่นี้ก็จะตายแล้วอะเรียบร้อย คือมันขึ้นยากมากครับ โอเค เอาว่าคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ พอดีผมต้องแบบไปทำธุระต่อนะครับ เนาะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย